นี่นะมาดู Xmax สามร้อย นะฮะ Yamaha นะฮะสีแดงฉ่ำๆเลยนะฮะอ่าค่าค่าชุดสีนี่เจ็บมาเท่าไหร่ครับ เจ็บมาเท่าไหร่
เก็บมา สี่พันกว่าบาท
เจ็บมา สี่พัน กว่าบาทนะฮะดูชุดหน้าครับชุดหน้าเป็น จานเบรกหน้านะฮะแบริ่งนิดนึงนะครับแล้วก็
เรื่องสีอะไร
ใส่น็อตอะไรก็ไม่รู้ฮะน็อตเลด
น็อตสแตนเลสทั้งคันครับ
น็อตเลดทั้งคันนะครับ แล้วก็แม็กแม็กคู่หน้านี่เป็นอะไรฮะ ของอะไรนี่ผมอ่านไม่ออก Factory อะไรเนี่ย
นั่นแหละ
นี่ฮะยี่ห้อมันนะฮะเอาเอง
ราคาข้าวสามหมื่นกว่า
ราคานะฮะที่อย่างที่น้องเขาบอกมาเลยสามหมื่นกว่านะฮะ แล้วก็
ชุดคาร์บอนทั้งลำหมื่นหมื่นกว่าบาท
ชุด คาร์บอนนะครับฉ่ำๆเลยนะฮะ
เป็นหมื่น
ชุดนี้น่าจะเจ็บเป็นหมื่นนะครับ
สตาร์ท
แล้วก็ท่อนะฮะ
หมื่นนะ
ท่อ คอคอท่อไทเทเนียมครับ
ไม่ใช่
นี่ฮะ ดูรวมๆแล้วครับดูรวมๆนะฮะ นี่ฮะอ่าฝาแข้ง ใช่ไหม
แบริ่ง
แบริ่งนะฮะชุดนี้ก็เจ็บมาเบาๆนะฮะ สวยไหมเออสวยก็คอมเมนต์มาหน่อยนะแล้วก็เมนต์ด้านล่างคลิปมาเลยอยากให้รีวิวเฮียอะไรก็บอกมาได้เลย เนี่ยก็จะเป็นชุดหน้า ชุดหน้าก็เนี่ยแหละที่บอกไว้ข้างต้น ก็ แคปล่าฉ่ำๆทั้งคัน นะ นี่ เรือนไม้ก็ทั่วไปฮะไม่มีเฮียอะไรมากหรอกแค่นี้แหละ
สตาร์ทดูไหมครับ
อ่าลอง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 ฟังเสียงท่อหน่อยฮะ ลองฟังเสียงท่อหน่อย โอ้บึ้มดีกันเดียวทีนะ นะรีวิวยังไงให้โลกจำนะอย่าฟังเสียงท่อนะ เอีย นะฮะ ฟ้าแตกกันเลยทีเดียวนะครับนี่คือ xmax สามร้อย Yamaha นะครับ โอ้สวยเกิน นะ ชอบไหมฮะราคาราคาอยากรู้อะไรตัวไหนให้คอมเมนต์สอบถามมาได้เลยนะฮะใต้คลิปใต้เมนต์นะครับว่าเก็บมาเท่าไหร่อะไรยังไง ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ สำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงแค่นี้สวัสดีไปละไอ้สัส
ด้วยของเลยใช่ไหมนี่ ไอสัตว์ด้วย